อ้าวสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผม เก็บบรรยากาศวิวทิวทัศน์ท้องไร่ท้องนาประเทศเกาหลีใต้มาฝากพี่น้องเอ้ยเบิ่งอ่อนซ้อนบ่โอ้ยลมพัดใบเขาพี่น้องเอ้ยเดือนสิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกประเทศเกาหลีใต้พี่น้องโอ้ยเบิ่งท้องฟ้าไปสีครามเห็นแต่จังสีฮ้อนคักเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าฮ้อนเกาหลีใต้สามสิบห้า สามสิบหกองศา ประเทศเกาหลีใต้เป็นภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ใกล้พระอาทิตย์ของประเทศไทยพี่น้องเวลาฮ้อนก็สิฮ้อนแรงสามสิบหกองศาประเทศไทยก็บวกไปสิบลดพี่น้องสี่สิบหกพุ่นละประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้เบิ่งวิวทิวทัศน์นี่ครับพี่น้องเอ้ยจากบ้านจากเมืองมาไกลเนาะครับก็อยากเมื่อบ้านเมื่อบ้านเมื่อซ่านก็บ่ทันพอเนาะพี่น้องอยู่บ้านยังทุกข์ยากยังมีภาระมีหน้าที่คือเก่าพี่น้องเอ้ยทางบ้านบ่ทันพอกินกลับมาบ้านเฮาก็ดิ้นรนลำบากคือเก่าก็อยากหาให้มันพออยากให้กอบโกยให้ได้หลายที่สุดพี่น้องเอ้ยเกาหลีใต้เงินมันหาง่ายกว่าประเทศไทยพี่น้องเอ้ยแต่มันหาเมื่อยหาลำบากก็อดเอาพี่น้องอยู่บ้านประเทศไทยเฮาก็หาคือกันเฮาก็เมื่อยคือกันเมื่อยเกาหลีใต้กับประเทศไทยก็เมื่อยคือกันเกาหลีเมื่อยหลายกว่าเมื่อยตั้งแต่เฮ็ดงานหลายชั่วโมงพี่น้องตื่นแต่ตีสามตีสี่ครับประเทศไทยตื่นหกโมงเช้าได้ยังไงอยู่เกาหลีต้องตื่นตีสามตีสี่ครับเมื่อยคือกันครับแต่เมื่อยอยู่ในเกาหลีคุ้มค่ากว่าพี่น้องมันได้เงินหลายกว่าพี่น้องเมื่อยส่ำใดก็สู้ใจขาดบ่ยอมแพ้ดอกพี่น้องเห็นจั่งใดก็สู้บ่เคยมีเงินล้านก็มีเกาหลีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเว้าอีหลีเถอะบ่ได้อวดร่ำอวดรวยดอกซั่วก็สิมีเอ้ยพี่น้องก็อย่าว่าเด้อบ่ได้ถูกลอตเตอรี่เด้อเงินลงเงินล้านซั่วสิได้จับเงินล้านนี่ขายเหงื่อจนว่าเมื่อยจนว่าเฮ็ดงานตื่นตีสามตีสี่ซุมื้อกลับฮอดบ้านทุ่มสองทุ่มก็มีครับเมื่อยจนว่าบางเทื่อเล็บแขนไอ้เล็บตีนเล็บมือเน่าหมดขาดหมดพี่น้องเอ้ยเล็บมือเล็บตีนเน่าหมดซั่วสิได้เงินเขาเกาหลีซั่วสิแม่นนั่นมีนี่พี่น้องเอ้ยลำบากคือกันเมื่อยครับเมื่อยคือกันอยู่ประเทศไทยก็เมื่อยแต่ค่าแรงมันถูกเกาหลีเมื่อยคือกันประเทศไทยแต่ค่าแรงมันแพงกว่ากันมันเป็นตาเฮ็ดพี่น้องมันคุ้มค่าคุ้มค่าเมื่อยครับคุ้มค่าสู้คุ้มค่าต่อสู้ลางเที่ยก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาบุญนำพี่น้องก็บ่ได้ว่าซ้ำเติมผู้ใดบ่ได้ว่าเทียบเทียบผู้ใดดอกพี่น้องลางเที่ยโชคชะตาเฮาสิได้มาก็มาครับพี่น้องเกาหลีนี่บุญนำพาอีหลีผมเชื่อจั่งซี้พี่น้องผมบ่เคยบ่เคยคิดว่าผมสิมาเมืองนอกผมยังได้มาเนาะบ่เคยคิดเลยว่าสิได้มาฮอดไกลปานนี้เนาะไผสิได้รู้ว่าจากพ่อจากแม่มาเนาะพี่น้องบ่เคยคิดที่จากลูกจากพ่อจากแม่มาไกลปานนี้มาอยู่บ้านเขาก็บ่คือกันเนาะครับวัฒนธรรมกฎหมายก็บ่คือกันบ้านเขาศาสนาคริสต์บ้านเราศาสนาพุทธถึงเกาหลีมีศาสนาพุทธก็จริงพี่น้องแต่ว่าเขาก็พุทธคนละนิกายกับเราพี่น้องคนละนิกายแน่นอนครับก็ใช้ชีวิตบ้านเขาก็ลำบากแหน่กฎหมายบ้านเขาบ่คือบ้านเราไปไสมาไสก็ยากอยู่แต่หน้างานกับในเรือนในซานครับไปตลาดแหน่เป็นบางครั้งเฒ่าแก่พาไปจั่งได้ไปได้บ่ไปกันเองบ่ได้เพราะว่ามันกฎหมายบ้านเขาตำรวจตมมันหลายเนาะพี่น้องมันไปยาก ก็สิบอกความจริงแหละผมก็บ่ได้มาถูกกฎหมายเนาะครับ เพราะว่าผมอายุเกินแล้ว ผมอายุตอนผมมาเกาหลีผมอายุสี่สิบเอ็ด คนที่สิสอบมาเกาหลีได้ห้ามเกินสามสิบเก้าหรือสามสิบห้านี่แหละครับ ผมอายุเกินแล้วผมก็ต้องเสี่ยงมาเสี่ยงดวงมาแบบนี้วีซ่าสามเดือน ครบสามเดือนผมก็หนีเลยครับบ่อยู่บ่กลับบ้านเลย ผมก็อยู่จนฮอดห้าปีนี่แหละครับปีที่หกนี่แหละพี่น้อง แล้วแต่ไผสิว่าผมเถาะ บ้านผมทุกข์ยากพี่น้อง เกิดมาพ่อแม่บ่มีให้หยังให้เลย รถลาก็บ่มีเงินก็บ่มีฝากธนาคารจักบาท เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา เจ้าของมามีแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่จนว่า จนเจ้าของบ่มีหยังแหละครับ หาเงินแต่เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ สร้างครอบครัวจนว่าเจ้าของบ่ได้หยัง จนเฒ่าจนอายุสี่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยังเลย ได้มาเกาหลีนี่ครับจั่งได้สร้างบ้านสร้างเรือน ส่วนสิมีรถขับนำเขาก็มาเกาหลีนี่แหละครับพี่น้องต้องขอบคุณประเทศเกาหลีใต้ครับ ที่ให้มีทุกอย่างในมื้อนี้ครับ ก็สั่วสิได้พี่น้องเอ้ยบ่บ่ง่ายดอก ห้าปีกว่าแล้วครับ ใช้ชีวิตต่างแดนครับ ชีวิตอยู่ในกรอบ คำเว้าไปไปคือจั่งเราอยู่ไปโรงเรียนประจำนี่แหละ โรงเรียนสตรีโรงเรียนผู้ชายนี่แหละ ไปไสก็บ่ได้อยู่ค่ายทหารนี่พี่น้องเอ้าเปรียบเทียบกับจั่งอยู่ค่ายทหารน่ะไปไสก็บ่ได้อยู่ประเทศเกาหลีหมู่ผมอยู่จั่งซี้ครับ อยู่ในกฎในกรอบอยู่ในระเบียบ นอกคุณคุณออกกรอบ คุณออกค่ายคุณก็โดนครับถูกจับกลับบ้าน ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ขอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ